สวัสดีครับ พบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่นนะครับผม วันนี้เราก็มาในมีดของ Ontario Knife นะครับ <coughs> ถ้าใครสนใจก็ ลองเข้าไป search ดูนะผมเคยเล่าประวัติของมีดยี่ห้อนี้มาแล้ว มันเป็นมีดที่ขายได้ดีมากนะครับ คือการที่เราจะบอกว่า มีดนี้ดีไม่ดีมันดียังไงคือเราก็ดูจากสเปคของสินค้าแล้วก็การนำเสนอและสุดท้ายท้ายสุดดีไม่ดีอยู่ที่ลูกค้าเว้ย ลูกค้าบอกเฮ้ยพี่รุ่นนี้แม่งดีจัดเลยเนี่ยเขาซื้อไปใช้เอ้ยมันดีจังเลยวะมันราคามันก็ไม่สูงอ่ะมันก็ทำงานได้ดีอะไรเงี้ย วัฏจักรของมีดไม่มีอะไรฮะเริ่มต้นจากสีดำ เริ่มต้นจากสีดำเอาแค่ดีไซน์เดียวนะเอาดีไซน์แบบเนี้ยเอามาเป็นมีดเนี้ยมันจะแก้อะไรได้มั่ง หนึ่ง พี่มันพกเหน็บได้แบบไหนไอ้เหี้ยนี่ก็ย้ายคลิปได้สี่มุมสี่ด้านก็คือคุณจะถนัดซ้ายถนัดขวามันย้ายได้หมด สอง พี่ใบมีดเปลี่ยนวัสดุได้ไหมมันจะทำอะไรอ่ะ ตัวนี้เป็น D2 นะฮะเป็นกลุ่มของ Tool Steel ก็คือ แม่งดีจัดแล้วอะคุณภาพดีมากวัสดุในการทำก็ดีคือ Standard ก็คือกลุ่ม 420 HC เนาะเอา Standard 440 Standard ไอ้เหี้ยนี่ก็ดีขึ้นมาจึง ประมาณนั้นฮะ เขาก็เลือก D2 เข้ามาในการผลิต แล้วมีอะไรอีกพี่ เอาประกับไหมประกับที่มึงจับอะ จับแล้วมันหนึบมือไหมหรือมันลื่นเอาประกับลื่นประกับลื่นคืออะไรประกับเป็นสแตนเลสลื่นแน่นอนฮะสแตนเลสโดนน้ำมีน้ำมาเป็นตัวกลางเป็น lubricate เป็น lubricator แล้วกันเป็นตัวเพื่อให้เป็นสารหล่อลื่นมันก็จะลื่นมือ เปลี่ยนใหม่ฮะตัวนี้ใช้ไนลอนฮะ ในสเปคเห็นว่าเป็นไนลอนไนลอนหรือก็เป็นพลาสติกชนิดหนึ่งกลุ่ม FRN อ่ะแล้วก็มาขึ้นลายหน่อยโอเค ระบบล็อกเป็นไงพี่ ก็เป็น liner lock ไง ล็อกดีไหมอ่ะ ดีไม่พับ ไม่พับมาตัดมือมึงหรอกแต่ดันล็อกให้มันตรงแค่นั้นเอง มีอะไรอีกอะพี่ สีไงสีส้ม สีส้มมันเด่นดีนะเดี๋ยวนี้เขาเน้นเรื่องสีเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยก่อนเรายังไม่มีสีเยอะคนยังไม่สนใจเรื่องสี เหมือนรถฟอร์ดสมัยแรกอ่ะ ก็ปริ้นมาเลยแบบเดียวกันเลยรถแบบเสียสีดำวิ่งกันไปเลย100 คันวิ่งสีดำ1,000 คัน10,000 คันแสนคันไอ้เหี้ยกูอยากได้รถที่มันแตกต่างงั้นก็เปลี่ยนสีรถไง อันนี้ก็เปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับก็เปลี่ยนเป็นสีส้มบ้างมีอะไรบ้างแต่เว็บไซต์เขาไม่ได้อัปเกรดนะครับ ไม่ได้พัฒนาตามสินค้าที่มาแต่ผมก็มาเล่าให้ฟังเป็นแบบนี้รายละเอียดเป็นแบบนี้นะฮะ ดีไหมพี่ ก็ถ้าเป็นมีดนอก ก็ขายดีนะ Made in ไต้หวัน โอ้โหพี่ทำไต้หวันมันจีนเพราะว่า มันเป็นโรงงานโลกไอ้สัตว์ยุคนี้ต้องปรับตัวแล้วมันเป็นโรงงานโลก มึงใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรอะถ้า iPhone ก็ Made in China นะ อ๋อจริงมาอ๋อใช่ไหมโรงงานโลกอะ สินค้าผลิตในประเทศไทยแล้วแม่งก็เยอะแยะ มันเป็นโรงงานโลกโลกเกิดจากมนุษย์ไอ้มนุษย์ที่มันมีสองมือสองตีนแล้วก็ทำงานอะ เท่านั้นเอง เท่านั้นเลยมันไม่มี ไอ้มนุษย์อะไรที่มันมาผลิตวัตถุศักดิ์สิทธิ์ให้มึงได้หรอกมันก็แค่นั้นมันเป็นการผลิตของโลกนะครับเท่านั้นเองแต่ถ้าคุณเฮ้ยไม่ได้พี่ผมต้อง USA เท่านั้น มันต้องอย่างนี้เท่านั้นชีวิตพี่ผมต้องระดับนี้อ่ะขอเรื่องของคุณนะตัวนี้ ไม่ตอบโจทย์คุณแต่ถ้าบอกผมไม่สนใจหรอกผมขอให้มันเป็นมีดแท้พอมีดแท้เท่ากับคุณภาพสูงโอเค ไม่มีปัญหาฮะคุณก็เลือกซื้อไปได้เลย OKC นี่รับรองว่าขายดีนะ แล้วถ้าจะเทียบอะพี่เทียบกับมาตรฐานมีดของมีดนอกเอาเทียบกันหน่อยไหม เทียบกับ Tenacious ครับ Tenacious Spyderco Made in China คุณภาพดีพอๆกับไอตัวเนี้ยแต่ไอตัวนี้ราคาถูกกว่า Tenacious มันเป็นอย่างนั้นนะสิไอทิศ แต่ปัจจุบันมันก็มี Tenacious ตัวที่มันเป็น FRN นะฮะก็เป็นตัว lightweight ก็จะสเปคพอๆกับตัวนี้คือแม่งเทียบชั้นได้เลย ถ้าเทียบกันแต่ก่อนเนี่ยไอ Ontario นี่ออกมาก่อน แล้วก็ Spyderco ก็เป็น Tenacious แต่ว่าด้ามมาเป็น G10 โอเคยังมีความแตกต่างของด้ามแต่เหล็กก็ถ้าชั่วโมงนั้นนะ AUS 8 AUS 8A กับ 8CR13 MOV แต่ปัจจุบันก็คือตัวนี้แม่งมีรุ่น D2 เหล็กแม่งก็เทพกว่า ด้ามจับแม่งก็เป็น FRN Spyderco ทำตัว FRN ก็มาแต่ว่าวัสดุ base ก็เป็น 8CR13 MOV ในการทำมีดมันก็พอๆกันนะ สุดท้ายท้ายสุด เฮ้ยถ้าสเปคพอกันเอาหน้าตาไหม เอาหน้าตาไหม เอานี่พี่นี่นะ น้องมาใหม่เนี่ย หน้าตาประมาณเนี้ยอันนี้จะอวบหน่อยอันนี้ผอมบางนิดนึงไอ้ผิวพรรณมันอาจจะไม่แบบ ไม่ perfect ถ้าผิวพรรณ perfect ก็มาฝั่งนี้นะพี่ถ้าฝั่งนี้ก็ประมาณนี้พี่ก็เลือกเอานั่นแหละประมาณนั่นแหละ <laughs> เฮ้ยมึงเอาเทคโนโลยีอะไรมาให้กูเลือกวะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละเนี่ยก็พอใช้ได้พี่กลุ่มนี้แต่ถ้าพี่จะเอาเทพ เป็นอะไรวะ เนี่ยเคยถ่ายแบบมาก่อนเนี่ยมีนิตยสารเนี่ยอันนี้ก็อีกเกรดหนึ่งก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งพี่ก็ว่าไปอันนี้เนี่ยน้องคนนี้มาใหม่เลยนะเพิ่งมาเนี่ย พี่ก็เลือกเอา <laughs> พี่ชอบแบบไหนอ่ะพี่ชอบแนวไหนก็ fighter หมดอ่ะ นั่นแหละ เข้าใจไหม มันเป็นอย่างนั้นนะดิ ก็เลือกเอานะครับว่าเฮ้ยถ้าคุณชอบแบบนี้หน้าตาเฮ้ยหน้าตาโดนว่ะเฮ้ยจับดูเฮ้ยมันเข้าท่าดีเฮ้ยสีสันแต่งเฮ้ยน้องเขาแต่งตัวมาสวยจังเลยวันนี้สีส้มผมลองเอาถุงมือจับดูนะครับถ้าคุณเป็นทำงานเป็นช่างถุงมือเนี่ยเวลาใส่ปุ๊บเวลาเปิดมันจะเปิดง่ายเว้ยเพราะว่ามันจะเพิ่มความเสียดทานในมือเรา แต่ถ้าเวลาจะปิดมันก็อาจจะปิดยากนิดนึงก็แค่ปิดไอ้เหี้ย ก็แค่ปิดอะ กดแล้วก็เลื่อนไปเพราะว่าถ้าเราใส่ถุงมือมันอาจจะไม่ฟิตกับมือเรามันจะมีส่วนที่มัน หยุยๆมั่งอะไรเงี้ยส่วนที่มันแบบเกินไปหน่อยก็ไม่เป็นไรมั้งแค่ถุงมืออะ ก็ใส่ไปทำงานได้ฮะราคาสูงไหมราคาไม่แพง ราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับมีดแบรนด์นอกแต่ถ้าคุณเทียบกับมีดแบรนด์จีนเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ ว่าเฮ้ยพี่ ถ้าผมมีมีดแบรนด์จีนอ่ะเอามาชนกันอ่ะชนกันยังไงวะอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับวันนี้เราก็มานำเสนอมีด OKC ขายดีไหมรุ่นนี้ ขายดีไหมเหรอคนไม่รู้จัก คนไม่ค่อยรู้จักนะครับคนไม่ค่อยรู้จักคนรู้จักกับสไปเดอร์โก้อยากได้มีดนะมีดนี่แต่สุดท้ายเฮ้ยมาจบตัวนี้ได้อะ มันเป็นอย่างเงี้ยสไตล์ในการขายของผมอะคือ Ontario Knife อ่ะสุดท้ายก็คือราคาคือตอนนั้นน่ะที่มันขายดีนะเพราะว่าราคามันต่ำกว่า Tenacious แล้วคนจับมีความรู้สึกว่าเฮ้ย feeling มันดีกว่าว่ะพี่ จากความที่ว่าเฮ้ยซื้อมีดแมงมุมซื้อมีดแมงมุมในหัวเฮ้ยลองตัวนี้ไหมราคาแม่งถูกกว่า 400-500 นะตอนนั้นน่ะ เขาก็เลยซื้อไปเพราะว่าส่วนต่างของราคามันถ่างกว้างขึ้นแต่ถ้ามาชั่วโมงนี้ก็อาจจะขายได้ ยากหน่อยแต่ว่าลูกค้าประจำเขาซื้อครบสีแล้วเขาก็สะสมกันไปเรื่อยๆนะครับ มีด Ontario Knife นะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้เป็น OKC Knife เป็นมีดแบรนด์อเมริกา ดีไหมอ่ะ ดีนะผมขายช่วงที่มันเป็นมีดใบตายผมขายได้เยอะเลย เพราะว่ามีดใบตายมันไม่มีใครมาแข่งกับมันอ่ะ มันเป็นมีดที่แบบเฮ้ยมีดใบตายอเมริกันไอ้เหี้ยคนแม่งเอาแล้ว OKC ที่เป็นมีดใบตายแม่งทำ Made in USA ด้วยคนแม่งก็เอาเขาชอบอ่ะ อะไรประมาณนี้แต่ทำมีดพับเขาก็กระเด็นมาในฝั่งของไต้หวันมั่งหาโรงงานผลิตมั่งก็ไม่ใช่ปัญหามั้งครับ ประเด็นสุดท้ายคือ ชั่วโมงนี้นะครับมันเป็นโรงงานโลกคุณตัดเรื่อง made in อะไรทิ้งไปได้แล้วเอาแค่คุณอยากคุณชอบอะไรอ่ะคุณอยากเสพอะไรอ่ะคุณก็ เอาอันนั้นแหละ คุณไม่ต้องไปถามคุณไม่ต้องไปถามนั่นถามนี่หรอกครับว่าเอ้ยอันนี้มันดีไหมเฮ้ยอันนี้น้องมาใหม่เป็นงานหรือเปล่าอันนี้มัน ไม่อะชอบอันไหนใส่เลยฮะแล้วแต่บุญแต่กรรมนะ <laughs> บางทีมีดมันรักมึงมันก็จะอยู่กับมึงอ่ะบางทีมีดมันไม่รักมึงมึงก็แบบ มันไม่ดีจังวะอันนี้แต่ซื้อมาแล้วก็ตามนั้นนะครับผม ลองดูนะครับก็เป็น อีกเสียงหนึ่งเผื่อคุณอยากจะซื้อมีดสักเล่มหนึ่งเพื่อมาใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ถามผมว่ามันคุ้มค่าไหมมันไม่ใช่ของที่ดีที่สุดแต่คุ้มค่าครับผมสวัสดีครับ